สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่อง Elephant Cookie ครับผมสวัสดียามสายครับผมวันนี้ ก็พ่อควานครับได้รับข่าวดีนะครับ มารับอ้อยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ทำบุญกับช้างเนื่องวันคล้ายวันเกิดนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพา แม่แม่ เอฟ ซี นะครับไปชมบรรยากาศนะครับ ในน้ำวังทะลุนะครับวันนี้พ่อควานมีโอกาสได้ มาดูนะครับ ช้างนะครับอาบน้ำครับตัวเล็กนี่ ก็ขณะรอรถมาทุกอ้อยนะครับยังไม่มานะครับ ก็คุณพ่อควานนะครับได้พาน้องนะครับ นี่ อาบน้ำนะครับผม นี่ครับ มีความน่ารักนะครับผม
ฟ้ามงคล
ของ
มงคลมันยันขาแม่กวาไว้อ่ะดูสิ
พายมงคลนะครับ น้องก็มุดนะครับ
หนูทำไมเป็นเด็กดื้ออย่างนี้มงคล
นี่ครับ ไม่ใช่แม่ลูกนะครับแต่ว่าติดกันนะครับเหมือนแม่กับลูกเลยนะครับ หนูมุดเชียวนะครับนี่ ความน่ารักของเด็กนะครับ
ไปดันแม่ไว้ทำไม
พายมงคลนะครับแม่แม่ เอฟ ซี บางท่านอาจจะทราบนะครับอาจจะเห็นบ่อยๆนะครับในไลฟ์สดนะครับ อยู่กับคู่กับ พี่สาวนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็น ทองกวาวนะครับ นี่ก็เป็น ตัวเล็กนะครับ ดูความน่ารักของน้องนะครับ
ว่ายน้ำเก่งแล้วนะคะ นี่ก็เล่นแรงนะคะ
นี่นะครับ
อะไรมันขึ้นห่างกัน
น้องก็ เล่นน้ำสบายใจเชียวนะครับความน่ารักของเด็กนะครับนี่ นี่
ดูดูดู
เล่นน้ำนะครับ
ขึ้นมา
หนาวหรือเปล่าครับนี่ วิ่งไปกอด ตัวใหญ่นะครับ แม่ทองกวาวนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี บางท่านนะครับที่เข้ามาไลฟ์สดดูไลฟ์สดนะครับของช่องสามสาวดาวซิ่งนะครับอาจจะเห็นน้องบ่อยๆนะครับผมวันนี้พ่อควานก็มีโอกาสนะครับได้มาถ่ายน้องนะครับให้แม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผม ก็ภาพอาจจะดูสั่นๆนะครับหรือว่าดูย้อนแสงก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับจะพาไปดูนะครับ ช้างที่ตกงานครับที่อยู่วังทะลุนะครับ ก็ บางส่วนนะครับก็อยู่กับร่มไม้นะครับ บางส่วนก็ เพราะมันเป็นที่โล่งนะครับมันก็ไม่มี ร่มนะครับต้นไม้นะครับแต่อย่างใดนะครับ ก็มีแค่ เล็กๆนะครับตรงนี้ก็เป็น พระครูศาลประกำนะครับนี่ศาลเจ้าบ้านเจ้าเมืองนะครับ อยู่คู่กันนะครับผม ถ้าผมพูดอะไรไม่ ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น ของหวานนะครับที่แม่ เอฟ ซี นะครับ ได้จัดเตรียมนะครับไว้เลี้ยง ช้างนะครับที่ ตกงานนะครับอยู่วังทะลุนะครับผม มีแตงโมมีข้าวโพดครับ ของหวานหลายๆอย่างนะครับ นี่ก็ พาชมนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับที่ได้รับผลกระทบเหมือนกับกุ๊กกิ๊กเรานี่เองนะครับนี่แต่ว่า จะเป็น กลุ่มชุมชนส่วนใหญ่นะครับ ที่มาอยู่ร่วมกันนะครับตรงนี้ ก็พาพี่น้องนะครับพาแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ชมบรรยากาศนะครับโดยรวมนะครับผม ขณะนี้พ่อควานนะครับก็ยังรอนะครับ รถอ้อยนะครับยังไม่มานะครับยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับผม ก็ พาชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ครับก็เป็นเสียงร้องนะครับ เรียกเพื่อนเรียก เล่นนะครับไม่ว่าเล่นหลับกันนะครับ ช้างเล่นน้ำนะครับก็เพลินนะครับบางทีครับผม ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ
เออแหละดึง ตรงตรง
เมื่อเช้านี้นะครับพ่อควานก็ได้ตื่นมานะครับเจ็ดโมงเช้านะครับ แต่ก็ยัง รอนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะครับนี่เวลาสิบโมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชม หนุ่มๆเต้นซะหน่อย นี่ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็น โยกเหลือเกินนะครับนี่ ก็เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ ประมาณได้ประมาณไม่ถึงสามสิบเชือกก็เหลือน้อยนะครับผมยังไม่ได้นับนะครับผม นี่นะครับ ครับก็เมื่อเช้านะครับผมที่ได้ไปรอรับอ้อยนะครับขณะนี้เวลาสามโมงกว่านะครับผมก็ได้รับเพิ่งได้รับอ้อยนะครับรถบรรทุกอ้อยนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ นี้ก็ได้เชือกละเจ็ดมัดนะครับผมก็ได้นำมา แบ่งน้องนุ่นด้วยนะครับแต่ไม่เจอน้องนุ่นนะครับพอดี คุณพ่อนะครับเอาไปล่ามในทุ่งนานะครับเดี๋ยวผมจะลงอ้อยให้คุณพ่อก่อนครับเจ็ดมัดนะครับผม ไปทางไหน อยู่ที่การซื้อข้าวประโยชน์ สอง อ่า ห้า เจ็ด ครับก็นี่ก็เจ็ดมัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขอบคุณนะครับ ที่มีวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ วันหน้าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพี่นะครับผมก็จำไม่ได้นะครับแกชื่ออะไรนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ไปยัง เจ้าของวันเกิดนะครับผม ที่ได้ร่วมทำบุญกับช้างนะครับที่ตกงานทุกเชือกเลยนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม วันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงบ่ายสามโมงนะครับข้าวเช้ายังไม่ได้ตกท้องเลยครับวันนี้ เหนื่อยเหลือเกินครับวันนี้ เดี๋ยวก็สุดท้ายนี้นะครับก็เดี๋ยวขอฝากโครงการนะครับบ้านหลังเล็กของพังกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผมก็ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะได้เดินทางนะครับกลับบ้านต่อนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม กดเลย